กลัวครับ ชีวิตมีชีวิตเดียว ลองดูไม่เสียหาย ลุกเลยครับ เชิญมาหน้าเวทีที่นี่ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพาสเอ
อยู่ที่เชียงดาวนะครับ
กับงาน Overflow to Northern ครั้งที่ สาม ของปี ยิ่งกว่ามากเกินพอครั้งที่ สาม ค่ะ เป็นไงคะเมื่อคืน ยิ่งกว่ามากเกินพอไหมคะ
โอ้โห เมื่อคืนนี้สุดยอดนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เป็นงานประกาศที่สนุกและมันมากๆ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวของฟ้าก็รู้สึกว่าสนุกมาก และคืนนี้หวังว่าจะสนุกยิ่งกว่าเดิมแน่นอน คนจะออกมารับเชื่อทั้งงาน เราเตรียมของรางวัลไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้พวกท่านได้รับชมกันนะครับ
พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม พระเจ้าผู้ทรงรักษา พระเจ้าแห่งเอลชาดาย พระเจ้าผู้ทรงมีนามว่ายาเวห์ Overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอ พระเจ้าผู้เลี้ยงดู
ชีวิตมีชีวิตเดียว ลองดูไม่เสียหาย ลุกเลยครับ วันนี้พระเจ้าเรียกท่าน แล้วก็คริสเตียนเก่าด้วยนะครับ ถ้ารู้ว่าเราเข้าหาพระองค์ได้ยากมากๆ และอยากจะกลับใจกับพระองค์ในค่ำคืนนี้และเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า เชิญมาหน้าเวทีที่นี่ ลุกเลยครับ นี่เป็นเวลาของท่านกับพระเจ้า พระบิดา ลูกอยู่ที่นี่ วันนี้ ลูกได้ยินข่าวดี ลูกขอสารภาพบาป และกลับใจใหม่ หากสิ่งใดก็ตาม ที่ลูกพูด ที่ลูกคิด ที่ลูกทำ แล้วเป็นความบาป วันนี้ ขอเลือดพระเยซู ชำระล้างลูก ตั้งแต่หัว จรดปลายเท้า สู่จิตวิญญาณ เบื้องลึกของลูกณบัดนี้ ให้สะอาด และบริสุทธิ์ ลูกเชิญพระเยซู และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เสด็จลงมา เข้ามาในชีวิตลูก เติมลูกให้เต็ม สอนลูก นำชีวิตลูก ให้สูงขึ้น ไม่ต่ำลงเลย และขอพระองค์ เทความรัก สันติสุข ความเชื่อ ความมั่นใจ ในความรอดนี้ ลงมา สู่ใจของลูกณบัดนี้ และขอพระองค์ จดชื่อลูก ในหนังสือแห่งชีวิต เมื่อลูกสิ้นอายุขัย ลูกจะไม่ตกนรก แต่จะอยู่สวรรค์ กับพระองค์นิรันดร์ ขอบคุณพระเยซู ลูกจะไม่ลืมค่ำคืนนี้เลย อธิษฐาน ในนามพระเยซู อาเมนหลับตาไว้นะครับ พระเจ้าในนามพระเยซูขอประทับตาทุกดวงใจที่อยู่ที่นี่ เราประกาศว่าเขาได้รับความรอดชั่วนิรันดร์ ขอการอวยพร ความรักสันติสุขที่เกินความเข้าใจเทลงมาสู่ชีวิตของเขาและครอบครัวของเขานับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และขอความสัมพันธ์ของพระองค์กับเขาจะมากขึ้นในทุกๆวัน ลูกประกาศวิญญาณความยากจน วิญญาณคำสาปแช่งที่ตกลงมาจากบรรพบุรุษทั้งหลาย จงออกไปจากเขาทั้งหมดในนามเยซู และเราประกาศความรักเทลงมาสู่ท่ามกลางเขาที่นี่ We feel right now in the mighty name of Jesus ขอกำแพงเพลิงที่จะล้อมชีวิตของเขาไว้เหมือนดังในเศคาริยาที่พระองค์บอกว่าเราจะเป็นกำแพงเพลิงนั้นที่ล้อมชีวิตของเขาเอาไว้ ลูกอวยพรเขาทุกคนที่อยู่ที่นี่ และใครก็ตามที่เจ็บไข้ได้ป่วย เขาจะหายดี หายแล้วในนามพระเยซู หายแล้วในนามพระเยซูหายแล้วในนามพระเยซู อธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน สามารถ ไปด้านนั้นได้นะครับรับของที่ ระลึกนะครับตรงนั้นได้เลย
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา
เราสั่งให้ความเจ็บปวด
ค่ำคืนนี้ถ้าท่านเข้ามาด้วยความเชื่อนะครับ พระเจ้าจะรักษาท่านให้หายได้ พยานหน่อยได้ไหม
ปกติวิ่งได้ไหม
คำพยานคือสิ่งที่ พูดว่าพระเจ้า
ลองวิ่งได้ไหม
ทำกับเราหรือว่าคนที่เรารู้จักยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ผมจะมาที่นี่นะครับ ผมไปอธิษฐานให้กับคุณป้าคนหนึ่งนะครับ อ้าว รอ เอาคุณป้าเป็นอะไรครับเนี่ย ดีขึ้นแล้ว แล้วปกติวิ่งได้แบบนี้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
เอาพระเยซูรักษาเฉยฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ไหนพี่ ลอง พี่ลองวิ่งโชว์แล้ววิ่งกลับมาหาผมหน่อยได้ไหม เฮ้ย ดูดูเขาปวดขานะครับเขาวิ่งไม่ได้ หายปวดไหม โว้ สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาดีแล้ว กระโดดได้ไหมเจ็บมาสิบปีเหรอ กระโดดได้ไหมพี่ลองดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บลองดูลองวิ่งไปให้ผมดูหน่อยได้ไหมลองดูสิปวดปะปึ๊บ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 เออกล้าวิ่งหน่อยกล้าวิ่งหน่อยเอออย่าไปกลัว ปวดอยู่ไหมปวดอยู่ไหม หรือดีขึ้นเลย เอาดีขึ้นเลยขอบคุณพระเยซูฮาเลลูยาหายหนึ่งคน เยซู เยซู เย
Right seed, right seed, overflow, overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอไม่มีสิ่งใดจะมาหยุดไม่มีอะไรจะมาฉุด Overflow, overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอ นี่เป็นเวลาแห่ง overflow ไม่มีสิ่งใดจะมาหยุด ไม่สิ่งใดจะมาฉุด เพราะพระเจ้าแห่ง overflow ยาเวยีเรพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งให้ข้า Yeah. Overflow, overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอไม่มีสิ่งใดจะมาหยุด ไม่มีอะไรจะมาฉุด Overflow, overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอ นี่เป็นเวลาแห่ง overflow ไม่มีสิ่งใดจะมาหยุด ไม่สิ่งใดจะมาฉุด เพราะพระเจ้าแห่ง overflow ยาเวยีเรพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งให้ข้า ให้ข้า Pass the air, right seed, right seed, overflow, overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอไม่มีสิ่งใดจะมาหยุด ไม่มีอะไรจะมาฉุด Overflow, overflow ยิ่งกว่ามากเกินพอ
ว้าวเป็นไงครับวันนี้บรรยากาศสุดยอดมากนะครับคนมาเต็มมากเลยนะครับแล้วก็ที่นั่งนี่ล้นออกไปยังข้างนอกเลยนะครับขอบคุณพระเจ้าแล้วสิ่งหนึ่งที่อัศจรรย์ก็คือตอนที่ผม altar call มาเนี่ยคนออกมาแน่นหมดเลยนะครับด้านหน้าแน่นหมดเลย วันนี้เชียงดาวได้รับความรอด
เอเมน
ผมเชื่อว่า วันนี้น่าจะ ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยคนได้นะครับ
เอเมน
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ
ก็ของที่ระลึกที่เอามาแจกไม่พอค่ะ
ใช่
เราเอาของที่ระลึกมาแจกสำหรับคนที่รับเชื่อ เราจะให้กล่องที่ระลึกแล้วก็สแกน คิว อาร์ code page ของเราไว้ว่าถ้าเกิดว่าเขาคิดถึงพระเจ้าให้เขาทักมา กับเราจะมีใบคำอธิษฐานไว้ในกล่องของไม่พอนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ฟ้ารู้สึกว่าตื้นตันใจก็คือนิมิตของฟ้า ฟ้าจะให้ทุกภูเขา สรรเสริญพระองค์ ทุกเข่าก้มกราบพระองค์ แต่วันนี้ทุกลิ้นตะโกนเรียกชื่อพระเยซูแล้วที่เชียงดาว
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เยซู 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 เย